บทที่ หก เด็กหนุ่มที่กลายมาเป็นนักสำรวจดันเจี้ยน หก
ชวีก ชวีก มนุษย์ ฉันจะดูแลพวกแกเอง
แท้งไปดึงความสนใจของมันเอาไว้ ชูนะเธอไปยืนข้างๆเขาเพื่อที่จะสามารถเข้าไปช่วยเขาได้ตลอดเวลา ไอ้ชั่วออกหลอด มันจะไม่ง่ายเหมือนครั้งที่แล้วหรอกนะ เอาล่ะงั้นทุกคนเริ่มจากการจัดการออกตัวอื่นๆก่อน
ในขณะที่เอลลอสออกคำสั่งกับสมาชิกในปาร์ตี้ คังชินได้เข้าไปจัดการออกตัวที่สี่แล้ว บางทีมันอาจจะเป็นเพราะพวกเรามีประสบการณ์ในการประสานงานกันมาก่อน การต่อสู้ในครั้งนี้มันจึงราบรื่นขึ้นมาก ชายคนที่ชื่อพรได้ใช้โล่ของเขาขวางทางออกหลอดอย่างคล่องแคล่ว และพวกเราทุกคนก็จัดการกับพวกออกได้เร็วกว่าที่เคย
ชวีก ชวีก มนุษย์ เจอนี่หน่อย
ออกหลอดได้ใช้ทักษะ วอคลาย ออกทั้งหมดได้รับการลบล้างสถานะด้านลบทั้งหมด ออกทั้งหมดจะมีสถานะสุดยอดเกราะป้องกันชั่วคราว พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
พอ ระวังด้วย
เอลลอสรีบตะโกนบอกพอในทันทีที่ออกหลอดใช้ทักษะ
ฉันรู้แล้ว ฉันเอามันอยู่
แม้ว่าออกหลอดมันจะใช้ทักษะวอลคลายอีกครั้ง พอก็ได้เตรียมพร้อมแล้วสำหรับมันและไม่ตายลงไปเหมือนกับในคราวก่อน เขาหลบการโจมตีอย่างชำนาญและผลักดันมันกลับไป เพรูดีได้มองไปด้วยดวงตาที่เบิกกว้างในขณะที่กำลังฮิวไปด้วย
มันมีออร์คนักธนูอีกตัว มันยิงมาแล้ว พี่ชาย ด้านข้างของคุณเปิดว่างอยู่ โปรดระวังตัวด้วย
นายทำเพียงแค่ ใส่ใจกับง้าวที่มาจากด้านหลังก็พอ ฉันจะป้องกันด้านข้างนี้ให้เอง
พวกเราแต่ละคนติดต่อสื่อสารกันอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เอาชนะออกไปทีละตัว ผลจากความพยายามอย่างหนักของเรา ทำให้เราสามารถจะจัดการออกทั้งหมด สิบสี่ ตัว โดยไม่ต้องมีใครได้รับอุบัติเหตุใดๆ พอก็ยังคงยืนตั้งมั่นต่อต้านกับออกหลอดอย่างแน่นหนา
เอาล่ะ ตอนนี้เราจะเริ่มเข้าไปต่อสู้กับออร์คลอร์ดกันละนะ
เอลลอสกล่าว เช่นเดียวกันกับที่พวกเราได้วางแผนกันในก่อนหน้านี้พวกเราได้ผลัดกันโจมตีออกหลอด แม้ว่าออกจะหันไปสนใจที่คนที่โจมตีมัน พวกเรานั้นก็จะถอยฉากออกมาอย่างรวดเร็ว และพอก็จะดึงความสนใจนี้กลับไปอย่างรวดเร็วด้วยโล่ของเขา มันเหมือนกับแท้งและคนสร้างความเสียหายในเกม
ชวีก ชี เจ้าพวกมนุษย์ แสบนักนะ
ทุกคนยังคงสลับกันโจมตีออกหลอด เมื่อถึงฝั่งคังชินโจมตี ออกหลอดก็หันหน้าและมุ่งเน้นเข้าหาคังชิน โดยไม่สนใจสมาชิกคนอื่นๆ
คังชิน การโจมตีของนายแรงเกินไป มันมากซะจนยากที่จะดึงความสนใจของบอสกลับมาใหม่
โทษ โทษที ครั้งต่อไปฉันจะทำให้มันเบาลง
คีม ตามที่คาดเอาไว้เจ้าออกนั้นทำได้ไม่ดีเลย
เพนรูเดีย เพียงแค่ใส่ใจกับการรักษาของคุณก็พอ
ฮิม
ขณะที่ทุกคนกำลังต่อสู้แม่สาวเพรูเดียก็ยังมิวายแว้งกัดในตัวของฉันด้วยคำพูดของเธอ แต่เนื่องจากเสียงของสมาชิกคนอื่นๆได้ทำให้เพรูเดียเริ่มเงียบลง เธอได้กลืนคำพูดลงไปและมุ่งเน้นไปที่การรักษาและทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้อง หลังจากนั้นพวกเราก็โจมตีไปที่ออกลอดอย่างต่อเนื่อง พวกเขาก็คิดว่าอีกสักครู่หนึ่งมันก็จะล้มลงไป ทันใดนั้นเองออกลอดมันก็กรีดร้องออกมา
อา ชวิก พวกมนุษย์ตายซะ
ออร์คลอร์ดได้ใช้ทักษะ War Cry ออร์คทั้งหมดได้รับการลบล้างสถานะด้านลบทั้งหมด เนื่องจากว่าไม่มีออร์คตัวอื่นที่เหลืออยู่ในระยะใช้งาน พลังโจมตีของออร์คลอร์ดจึงเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และพลังป้องกันลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สถานะ มันเป็นสุดยอดเกราะชั่วคราว
อะไรกัน ทุกคนถอยออกไป มีแค่พรเท่านั้นที่สามารถจะต้านทานการโจมตีของออร์คลอร์ดในสภาวะนี้ได้
ชวิก ข้าจะฆ่าพวกแกทุกคน เจ้ามนุษย์
ออกลอดมันได้ใส่แรงลงไปในง้าวของมัน ในตอนนั้นเองที่ฉันเห็นแสงสีดำที่รวบรวมอยู่ตรงใบมีดของง้าว มันมีความคล้ายคลึงกับทักษะบางอย่างที่สมาชิกในทีมได้ใช้ มันสามารถจะใช้มานาได้ ดังนั้นมันควรจะเป็นชิ แม้ว่าฉันจะรู้ถึงความอันตรายของมันว่ามีมากแค่ไหน แต่ฉันก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้
มันอันตราย ทุกคนถอยเร็ว
ชวิก มันไร้ประโยชน์ ตายซะ อา
มันได้ถือง้าวของมันในแนวนอนและกวาดผ่านอากาศ ที่น่าแปลกใจก็คือมานาที่รวบรวมกันอยู่บนใบมีดของง้าว ได้พุ่งออกมาเป็นคลื่นตามวิถีง้าวของมัน มันเหมือนกับคลื่นดาบของตัวละครในเกม
เราจะตายกันหมดถ้าหากโดนมัน ทุกคน วิ่ง
ทุกคนได้กระจัดกระจายกันออกไปอย่างรวดเร็ว แม้ว่าฉันจะต้องการจะวิ่งเช่นกัน แต่แล้วสายตาของฉัน ก็เหลือบไปเห็นเพรูเดียที่ยืนนิ่งอยู่กับที่
เธอ กำลังทำอะไรอยู่ วิ่งสิ
แต่ว่า ขาของฉันมันไม่ขยับ
เธอไม่ได้จะตายจริงๆนะ เธอจะไปกลัวอะไรกันล่ะ
ถ้า ถ้ามันมันจะไม่เป็นไรถ้าฉันตาย
อะไรนะ ในครั้งนั้นเธอเคยพูดว่า การปล่อยเวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ มันเป็นเรื่องที่น่าหนักใจไม่ใช่หรอ
มันไม่มีเวลาที่จะโต้เถียงกันอีกแล้ว ฉันได้รีบวิ่งไปคว้าเธอมาและโยนมาบนร่างของฉัน หลังจากนั้นฉันก็รู้สึกว่าผมของฉันโดนบางอย่างสัมผัสไปในขณะที่ฉันล้มลงไปกับพื้นพร้อมกับเพนรูเดีย ฝุ่นละอองมากมาย เต็มอยู่ในปากของฉัน และฉันก็รู้สึกรังเกียจมันอย่างแรง
คังชิน เพนรูเดีย เป็นอะไรกันไหม
พวกเรายังมีชีวิตอยู่ แค่แค่
เพราะว่ามันยังอยู่ในสถานการณ์ที่อันตราย ฉันจึงได้รีบลุกขึ้น ฉันยังคงกอดเพรูเดียเอาไว้ในอ้อมแขน ในขณะที่ฉันวิ่งถอยไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ออกหลอกก็ได้ลุกขึ้นร้องในขณะที่ไล่ตามพวกเรามา ฉันได้วิ่งไปทางสมาชิกปาร์ตี้ที่ถือธนูอยู่สองคน และฉันก็ส่งสัญญาณให้ทั้งคู่ทันที
ตอนนี้แหละ จัดการเลย
เข้าใจแล้ว
นักธนูสองคนได้เล็งยิงไปที่ตาของออกลอด แม้ว่าคนหนึ่งจะยิงพลาดไป แต่อีกคนก็ยิงเข้าไปที่ตาขวาของมัน ออกลอดได้จับไปที่ตาและร้องออกมาอย่างเจ็บปวด
อา
นาย นายจะกอดฉันไว้ไปอีกนานไหม นายออก
ฉันไม่ได้อยากกอดเธอเอาไว้ เพราะฉันต้องการซะหน่อย
เสียงร้องของออกลอดได้ดังออกมาเป็นพื้นหลัง ฉันได้โยนเพรูเดียลงไปบนพื้น แม้กระทั่งจนถึงตอนท้ายเธอก็ไม่ได้กล่าวขอบคุณออกมา ที่ก้นของเธอที่กระแทกกับพื้นและเธอได้จ้องมาที่ฉันด้วยน้ำตา ฉันรู้สึกไม่พอใจ ใครจะแคร์เธอกัน ฉันไม่ต้องการที่จะอยู่กับคนที่น่ารำคาญแบบเธอ
อ๋อ นายมันเป็นคนใจดี
เงียบเหอะ เธอแน่ ยายบะ
ฉันคิดว่าจะเรียกเธอว่าใหญ่บ้า แต่ว่าฉันก็ได้ปิดปากเอาไว้ก่อน แม้กระนั้นเธอก็ยังดูจะตกใจอยู่ จากเหตุการณ์ที่เสี่ยงตายเมื่อกี้ และเอลลอสก็ตะโกนออกมาทางพวกเรา
มันไม่ใช่เวลาของคนรัก มาทะเลาะกันนะ พวกเราต้องรีบจบมัน
พวกเราไม่ใช่คนรักกัน
พวกเราไม่ใช่คนรักกัน
เราได้จ้องมองไปที่กันและกันครั้งสุดท้ายก่อนที่จะแยกออกจากกัน ฉันได้เดินไปทางออกลอดส่วนเธอ เดินไปในจุดๆที่ปลอดภัยกว่าเพื่อที่จะสามารถรักษาคนอื่นๆได้ แม้ว่าออกลอดมันจะใช้ทักษะนั้นอีกครั้งพวกเราก็สามารถจะหลบมันได้เพราะเคยเห็นมันมาแล้ว ในความเป็นจริงทันทีที่มันใช้ทักษะนั้น ทั้งตัวของมันจะเปิดแต่ช่องโหว่เต็มไปหมด ในที่สุดออกลอดมันก็ได้ล้มลง คอของมันได้ถูกแทงด้วยหอกของฉันที่ฉันใส่แรงทั้งหมดลงไป
ชวีก มนุษย์ แข็งแกร่ง เป็นการต่อสู้ที่ดี
ก็นะ พวกชั่วชั่ว ชอบทำตัวเท่ๆ เมื่อมันถึงจุดจบ
ฉันมองดูเจ้าออกลอดในตอนตายมันทำให้ฉันรู้สึกรำคาญ จนต้องเข้าไปเตะหัวของมันอีกครั้ง ออกลอดมันไม่สามารถจะพูดอะไรได้อีกและล้มลงไป ทุกๆคนได้ปรบมือและบอกว่า ผมนั้นทำได้ดี ทันทีหลังจากนั้นก็มีไฟกระพริบจากร่างกายของพวกเรา นี่มันเป็นครั้งที่ห้าแล้วที่มันเกิดขึ้น Level up
คุณได้มาถึงเลเวลหก คุณได้รับสิทธิ์ในการเข้าไปสู่ชั้นที่หก คุณได้รับแต้ม status โบนัสห้าแต้ม คุณได้รับ หนึ่งพัน ทอง ทำการแจกจ่ายอย่างเท่าเทียมกันกับสมาชิกในปาร์ตี้ คุณได้รับ หนึ่งร้อย ทอง รางวัลจะแจกจ่ายกันตามลำดับของผลงานที่ทำ คังชินมีส่วนร่วมมากที่สุด ดังนั้นเลือกรางวัลของคุณ
ฉันรู้แล้วมันเหมือนกับในเกมที่บอสมันจะ drop ไอเทมออกมามากมาย นอกจากนี้ผลงานของฉันนั้นมันมากที่สุด ดังนั้นฉันจึงได้เป็นคนเลือกรางวัลคนแรก ก่อนที่ฉันจะดูรายการไอเทมฉันได้หันไปมองดูสมาชิกคนอื่นๆ ทุกคนเพียงแค่พยักหน้าตกลง
เรารับรู้ถึงผลงานของนาย นายควรที่จะเป็นคนแรกที่เลือกอเทม มันคงจะเป็นเรื่องยากกว่านี้ถ้าหากไม่มีนาย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเราจะเอาชนะมันมาได้ ฉันเข้าใจได้เลยว่าทำไมบางคนถึงติดอยู่ที่นี่เป็นเวลาถึงสิบปี ทุกคนต่างก็ทำงานหนักกัน แต่ว่านายนั้นได้ทำงานที่ยากที่สุด นายได้ทำความเสียหายมากที่สุด ตามนั้นเลย
คุณเท่มากๆพี่ชาย
ทำไมฉันถึงรู้สึกอยากจะร้องไห้กันนะ มันนานแค่ไหนกันนะที่มีคนชมฉัน พ่อของฉันไม่ค่อยชมฉันเลยเมื่อตอนที่ฝึกฝน ก่อนที่ฉันจะยกระดับสติปัญญาขึ้นคะแนนของฉัน ในโรงเรียนก็แย่มากคุณครูไม่เคยชมฉันเลย แม่ของฉันยิ่งแล้วใหญ่ฉันแทบจะไม่ได้เจอกับแม่เลย และแม้กระทั่งน้องสาวของฉันก็ยังทำท่าทางอึดอัดใจเมื่อเจอฉัน เพราะอย่างนั้นฉันจึงรู้สึกอยากจะร้องไห้ ถ้างั้นฉันจะ เนื่องจากว่าฉันรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เพดูเดียจะขัดฉัน ฉันจึงมองไปที่เธอแต่เธอก็ไม่ทำอะไรออกมา ฉันได้ยิ้มและมองไปที่รายการไอเทม
หนึ่ง ง้าวของออกลอด สอง ต่างหูแห่งพลัง สาม ยากู้ภัย สี่ potion พลัง ห้า บูทเหล็ก หก โล่เหล็ก เจ็ด สองร้อยทอง แปด elixir บีบอัดกล้ามเนื้อ เก้า หนังสือเวทมนต์ไฟบอล สิบ mana potion
สิ่งแรกที่เห็นอย่างรวดเร็วเลยคือหมายเลขที่หนึ่งง้าวของออกลอด ที่ดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นสิ่งของที่หายาก พิจารณาจากขนาดที่แท้จริงของมันแล้ว มันก็สามารถที่จะนำมาใช้ในรูปแบบของหอกได้ แน่นอนว่ามันดูดีมาก แต่ว่า แปด elixir บีบอัดกล้ามเนื้อ ขณะที่ฉันดูมันฉันก็เอื้อมมือออกมาและสัมผัสไปที่มันจากนั้น ยาตัวเล็กๆสีดำก็ปรากฏขึ้นมาอยู่ในมือของฉัน ฉันได้ตรวจสอบข้อมูลของมันตามสัญชาตญาณ
elixir บีบอัดกล้ามเนื้อ ระดับ rare เมื่อบริโภคกล้ามเนื้อของร่างกายจะถูกบีบอัดให้มีรูปร่าง และแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นขนาดของกล้ามเนื้อก็จะลดลง แต่ว่าความแข็งแกร่งและความคล่องแคล่วจะเพิ่มมากขึ้น มันเป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับนักกล้าม อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าไม่มีกล้ามเนื้อที่มากพอมันก็จะมีผลเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ในความเป็นจริงมันก็อาจจะทำให้ร่างกายได้รับความเสียหายอย่างถาวร
นะนี่มัน ฉันพึมพำออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว แม้แต่เอลลอสที่เป็นคนที่มีผลงานที่เป็นอันดับที่สองก็ยังจ้องมองมาที่ฉันด้วยสายตาที่สับสน มันเห็นได้ชัดว่าไอเทมที่ดีที่สุดยังอยู่ใน list นั้นแต่ว่าฉันไม่สนใจมัน elixir บีบอัดกล้ามเนื้อนี่มัน ขอบคุณพระเจ้า ในที่สุดฉันก็ได้พบกับวิธีจัดการกับกล้ามเนื้อที่มากเกินไปของฉัน ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ยังไม่ได้ทอดทิ้งคนอย่างฉันไป ฉันได้ปล่อยน้ำตาแห่งความสุขให้ไหลออกมา ทุกๆคนต่างก็มองมาที่ฉันเหมือนกับคนบ้า เอาล่ะแม้ว่าฉันไม่ได้คาดหวังเอาไว้กับมันมาก การกินมันเพียงแค่ขวดเดียวมันไม่ได้ให้ทำให้ร่างกายของฉันเรียวลงไป อย่างไรก็ตามฉันก็ยังรู้สึกว่าร่างกายฉันลดลงเล็กน้อย ในเวลาเดียวกันการแจ้งเตือนก็โผล่ขึ้นมา
กล้ามเนื้อของคุณได้ถูกบีบอัดทำให้มีพลังความกระฉับกระเฉงเพิ่มมากขึ้น ค่าความแข็งแกร่งและความคล่องแคล่ว เพิ่มขึ้นอย่างถาวรหนึ่งแต้ม
เยี่ยม เยี่ยมยอดมาก มันเหมือนกับคำที่ว่าคุณไม่สามารถจะเห็นผลมันได้จากการดื่มเบียร์แค่แก้วเดียว ในที่สุดฉันก็พบวิธีที่จะลดกล้ามเนื้อของฉันแล้ว ฉันจะปีนขึ้นไปที่ชั้นสิบ และได้รับวิธีเพาะปลูกมานา และจากนั้นฉันก็จะทำแค่เพียงการมองหา elixir บีบอัดกล้ามเนื้อ จบบทที่หก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด หรือต้องการให้ปรับปรุงตรงไหน คอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ